สีหนุวิลหรือพระสีหนุเรียกอีกชื่อว่ากัมปงโสม เป็นเมืองชายทะเลยอดนิยมมากที่สุดของกัมพูชา หากจากกรุงพนมเปญ สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร ที่นี่เคยเป็นเมืองตากอากาศจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นอกจากนี้ยังเป็นเมืองท่าที่มีท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในประเทศ แต่ทุกวันนี้กลับถูกทิ้งร้างสภาพกลายเป็นเมืองที่ตึกอาคารสูงอย่างสร้างไม่เสร็จมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หลัง จุดเปลี่ยนที่สำคัญของสีหนุวิลเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลกัมพูชามุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยมีเป้าหมายเพื่อก้าวสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางถึงระดับสูงภายในปี สองพันสามสิบ แต่ลำพังรัฐบาลประเทศเดียวคงไม่สามารถบรรลุภารกิจนี้ได้ จึงได้เปิดทางให้นักลงทุนชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนได้อย่างเสรี โดยเฉพาะกลุ่มทุนจีน โดยกัมพูชาเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลและเริ่มพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด เปลี่ยนเมืองท่องเที่ยวชายทะเลให้เป็นเมืองใหญ่ที่มีโครงการก่อสร้างคอนโด โรงแรม คาสิโน ร้านอาหาร และศูนย์การค้าผุดขึ้นเป็นจำนวนมากหวังให้เป็นเซินเจิ้นแห่งกัมพูชาและมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางความเจริญในทุกด้านของที่นี่ แต่สิ่งที่ชาวกัมพูชาได้มาคือค่าครองชีพที่สูงขึ้นหลายเท่าตัว ทั้งค่าอาหาร ค่าที่พัก รวมถึงการแข่งขันทางด้านการค้าระหว่างคนจีนกับชาวกัมพูชาดั้งเดิม เฮียงวิชิต ผู้ประกอบการร้านค้าอาหารในสีหนุวิล บอกกับเราว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า เห็นทุกพัฒนาการของที่นี่ ข้อดีคือบ้านเมืองของเขาเจริญขึ้น พัฒนาขึ้น และมีชื่อเสียงขึ้น แต่ข้อเสียที่เขาสัมผัสได้ คือชีวิตความเป็นอยู่ของคนท้องถิ่นเปลี่ยนไป อย่างเขาเปิดร้านอาหารมานาน อยู่ดีๆก็มีคู่แข่ง พอวันหนึ่งคนจีนทิ้งไป ก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจที่นี่แทบพัง
អឺគាត់ថាក្ស័យធនដោយសារគេបិទអនឡាញបិទអីចឹងទៅគាត់ធ្វើការអត់បានចឹងគាត់ត្រឡប់ទៅវិញ
ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด
ប៉ះពាល់ខ្លះ ដែរ អ្នកខ្លះគាត់
ตอนนั้นที่นี่ก็ธรรมดาธรรมดา
ទៅ ខ្ចី ធនាគារ ធ្វើអញ្ចឹងដល់ហើយ
มีแต่ต้นไม้ เป็นเมืองเงียบๆไม่มีอาคารเยอะแยะแบบนี้หรอก
ធ្វើអត់ ហើយអញ្ចឹងទៅ អឺ ធ្លាក់ចុះ
พอคนจีนมาลงทุน
ផល ថាគាត់
อาคารเกิดขึ้นเยอะมาก
អឺ បើកបរ ញ៉ៃញ៉ៃ មាន គ្រោះថ្នាក់ដល់ជនជាតិខ្មែរយើង អញ្ចឹងណា
มีการตัดถนนหลายเส้น จริงๆก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีคือบ้านผมเจริญขึ้น
ហ្នឹងហើយ លោថា
เศรษฐกิจดีขึ้น
ប៉ះពាល់ដល់ពួក យើងខ្មែរ ដែរ តែ
แต่ข้อเสียคือ เมื่อเขากลับบ้านไป
ដល់ ដើមមុខរបរ ភាគច្រើន
เขาก็ทิ้งไว้แบบนี้
គាត់
ทำให้ธนาคารขาดทุน
បាទ គាត់ថា
อย่างพวกผมเองก็อึดอัดนะ
លក់ ខ្លួនឯងគាត់ លក់ដែរ អញ្ចឹងណាគាត់បើក ធ្វើការ
เขาชอบพูดเสียงดัง โวยวาย
បាទ
วันดีคืนดีก็ทะเลาะกัน
ចង់
ยิงกันก็มี
គាត់ នៅផ្ដុំគ្នាគាត់ នៅកន្លែង
จริงๆผมอยากให้แยกโซนกันอยู่
ជុំ តែគ្នាគាត់នឹង ទៅអី
คือเขาก็อยู่ส่วนเขา
ចង់ តែគ្នាគាត់ អញ្ចឹង
ผมก็อยู่ส่วนผม
នៅលក់ ប្លង់មកយើង យើងក៏
นี่ผมเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
តែ
เขาก็มาเปิดแข่งกันกับผม
ថា ថត ក្រោយនេះគេ មកគេ ជួលទៅ កន្លែង China Town កន្លែង នេះគាត់
ทำให้ผมต้องขายแพงขึ้น ผมเลยอยากต่างคนต่างอยู่กับเขา
គាត់ សូវមកទេគាត់លេងជួលពីមុន។
คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่า ธุรกิจที่กำลังเติบโตกลับหยุดชะงักเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลกัมพูชาได้รับแรงกดดันจากรัฐบาลจีน ให้ควบคุมอาชญากรรมและเงินที่ผิดกฎหมายที่หมุนเวียนอย่างมหาศาลในสีหนุวิล โดยมีคำสั่งห้ามเล่นการพนันออนไลน์ ผู้คนในอุตสาหกรรมนี้จึงตกงานกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งโรคระบาดได้ซ้ำเติมทำให้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรวดเร็ว กลุ่มทุนจีนได้ทิ้งเศษซากต่างๆเอาไว้ แล้วม้วนเสื่อกลับบ้าน ทั้งหมดนี้เกิดจากพัฒนาการของเมืองอย่างรวดเร็ว ที่พึ่งพาชาวต่างชาติมากเกินไป
สิ่งที่จีนสร้างเนี่ยสร้างเพื่อรองรับใคร สร้างเพื่อรองรับธุรกิจจีน และนักท่องเที่ยวจีนนะ ถ้าถามว่าสาเหตุที่มาที่ไปก็ต้องบอกว่า แซด ซี พี นี่แหละ แซด ที พี ก็คือการไม่ให้นักลงทุนนักธุรกิจจีนออกนักท่องเที่ยวจีนออกมาเที่ยว คอนโดสูงสูงตึกสูงสูงร้านค้าในเกาะเพชรก็ดีในศรีอนุวิลก็ดี ใครจะเป็นคนเช่าใครจะเป็น เช่าเพื่อจะทำธุรกิจใครจะเป็นเช่าเพื่อจะทำที่อยู่อาศัยคนจีนทั้งนั้น คนจีนทั้งนั้นเมื่อคนจีนไม่มามันก็ต้องปล่อยล้าง นะครับมันไม่มีนักธุรกิจอื่นหรือไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นที่จะเข้ามา ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นักท่องเที่ยวอื่นๆเข้ามาก็เป็นด้วยด้วยการเข้ามาปกติอัตราปกติมันไม่ได้ เยอะขนาดนั้น เพราะนั้นสิ่งที่ล้างก็ล้างจากนโยบาย แซด ซี พี ของประเทศจีน ที่นักท่องเที่ยวจีนไม่สามารถออกมาได้ นักธุรกิจไม่สามารถออกมาได้ ถ้าเขาผ่อนคลายถ้าเขาผ่อนคลายผมว่าจะกลับมา กลับมาเหมือนเดิม
เมื่อสีหนุวิลถูกกวาดล้างการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างหนัก กลุ่มทุนจีนจึงเลือกจังหวัดตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นเป้าหมายใหม่ในการทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ก็ที่สีหนุวิลก็เอ่อเป็นหลักเลยเนาะก็ลงทุนก็จะมีในเรื่องของเอ่ออสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของการสร้างตึกสร้างอะไรต่อมีอะไรแล้วก็เรื่องของเอ่อการค้าขายนะครับแล้วก็มาลงทุนในเอ่อ ในนิคมอุตสาหกรรม พวกเทคไทพวก รองเท้าพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งส่งกลับไปเพราะใช้แรงงานเข้มข้นของที่นี่ แล้วก็ที่พนมเปญก็มีนะครับโดยอาจจะมา มาร่วมทุนกับคนที่นี่ในการเปิดคาสิโนนะครับด้วยแล้วก็สิทธิ์ที่ได้รับสัมปทานเหมือนอย่างในแต่ละแต่ละเขตแต่ละเขตเนี่ยมันก็จะมีการสร้างโรงไฟฟ้ามีการทำนู่นทำนี่ก็รัฐบาล ทางบริษัทจีนก็มารับสัมปทานของกัมพูชาในการสร้างโรงไฟฟ้าในการทำธุรกิจ หลายรูปแบบเลย
หนึ่งในจังหวัดที่ใช้เป็นฐานที่มั่นแห่งใหม่ของทุนจีนเข้ามาทำธุรกิจบ่อนคาสิโน พนันออนไลน์แทนสีหนุวิล คือปอยเปตกัมพูชา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีการลงทุนจากนักลงทุนจีนมากหน้าหลายตา ทั้งคนจีนและคนกัมพูชาเอง หรือแม้กระทั่งคนไทย แต่ที่น่าจับตาคือระยะหลังที่นี่กลายเป็นฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภายในตึกอาคาร โรงแรมอพาร์ตเมนต์กว่า สิบ แห่ง ถูกดัดแปลงให้เป็นสำนักงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชา อย่างผู้กองเพชร บอกถึงวิธีการสังเกตสำนักงานคอลเซ็นเตอร์ กลุ่มขบวนการมักใช้อาคารสูง กำแพงสูง รั้วรอบขอบชิด ยากต่อการหลบหนี
จากที่ไปลงพื้นที่นะครับทั้งในพนมเปญ ปอยเปตและก็สีหนุนะฮะ จะพบเลยว่าตึกอาคารต่างๆที่เป็นลักษณะ call center หรือมีการกักขังเนี่ยจะมี รั้วรอบขอบขอบชิดนะครับ กำแพงนี้สูงมากนะครับกำแพงสูงมากแล้วก็จะมีลวดหนามหีบเพลง ติดไว้โดยรอบแล้วก็มี หน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ ดูแลแบบเข้มงวดนะครับการเข้าออกเข้มงวดมากครับนี่คือเป็นลักษณะสำคัญของ call center นะฮะ ต้องแยกอย่างนี้ครับว่าทำงานในลักษณะคาสิโนออนไลน์กับทำงานเป็น call center นะครับก็ถ้าเป็นที่ทำงานคนที่ทำงานอยู่ในประเทศกัมพูชาเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นคนนะฮะที่ทำในประเทศกัมพูชาอยู่ในปอยเปตแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดแปดพัน คนได้นะครับไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ก็ ในส่วนของ call center หรือ สีสีดำนะครับที่หลอกหลอกคนไทยนะฮะก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยคนได้นะครับณ ณ ปัจจุบันนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนเยอะกว่านี้แต่ก่อนเยอะกว่านี้
เมืองเล็กๆอย่างปอยเปตก็ยังไม่ใช่ฐานที่มั่นแห่งเดียวสำหรับกลุ่มทุนจีน แต่ไทยเองกลับกลายเป็นแดนสนธยาของชาวมหาอำนาจจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยเช่นกัน นั่นเป็นเพราะจำนวนประชากรที่มากมายมหาศาลของจีนที่แผ่ขยายออกมานอกประเทศ ประกอบกับรัฐบาลจีนนั้นมีนโยบายปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายในประเทศ จึงทำให้คนจีนกลุ่มนี้หันมาลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งเวียดนาม ลาว กัมพูชา และเมียนมาโดยมีไทยเป็น “ไข่แดง” ของนักลงทุนจีน
คุณต้องเข้าใจว่าใน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย สมมุติแล้วกันนะ ว่ามีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิบสี่ล้าน ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดล้าน เอาว่าไม่ต้อง ศูนย์จุดห้า เลยด้วยซ้ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณเป็นแสนแล้ว ทีนี้กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มสีเทาซึ่งหากินอยู่ใน จีนลำบากยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปทำในประเทศจีนพนันออนไลน์ คุณประหารชีวิตนะ คือโทษเขาประหารชีวิตนะ จับยิงเป้าอย่างเดียวถ้าเกิดจำนวนเงินเกินเท่านี้ รัฐบาลจีนจับยิงเป้าเลย ดังนั้นกลุ่มคนพวกนี้ มันไม่ทำในบ้านมันแล้ว ก็จะออกไปตามรอยตะเข็บ รอยตะเข็บต่างๆซึ่งมีความเจริญนะเอาละที่ไหนบ้างเวียดนามที่ไหนบ้างกัมพูชา ลาว
แต่หากเปรียบเทียบระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน นักวิชาการทุกคนเห็นตรงกันว่า ไทยยังไม่มีความรุนแรงถึงขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะกฎหมายไทยที่เข้มงวดกว่า แต่หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เร่งปราบปรามนอมินี ตรวจสอบที่มาของเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศ เจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มหย่อนยานเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน จนปล่อยให้คนเหล่านี้อยู่เหนือกฎหมาย เข้ามาสูบเอาทรัพยากรภายในประเทศเพียงฝ่ายเดียวอีกไม่ช้านานอาจเกิดปรากฏการณ์ซ้ำรอยกับหลายๆประเทศรอบบ้านเรา